เคลียร์ไฟล์ล้างแคชเอาไฟล์ขยะออกจากโทรศัพท์มือถือของเราทำได้ในมือถือ Android ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องหาตามนี้ครับ ล้างแคชล้างขยะ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงลิงก์ดาวน์โหลดหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด เข้ามาในหน้าแรกของแอปนะครับ เขาจะให้เราอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงของแอปนี้ซะก่อนนะครับ ดังนั้นให้เรามากดตกลงครับ กดตกลง กดอนุญาต ในระหว่างนี้แอปจะทำการสแกนหรือตรวจเช็คไฟล์แคชหรือไฟล์ขยะที่อยู่ในมือถือของเราทั้งหมดนะครับ เราก็รอครับ ในหน้านี้จะเป็นหน้าของโฆษณาของแอปนะครับ เรารอให้เขาขึ้นสักพักหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะมีกากบาทเกิดขึ้นแบบนี้ ให้เรากดกากบาท แล้วเราเลื่อนขึ้นไปครับ เราจะเห็นแอปต่างๆนะครับ แอปที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าล้าง ถ้าเกิดว่าเราล้างไปแล้วเนี่ย เราจะได้พื้นที่หน่วยความจำในตัวเครื่องของเรานะครับ คืนมา สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมกตามนี้เลยนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับไฟล์ขยะสะสมแต่ละเครื่องนะครับ เครื่องของท่านผู้ชมอาจจะไม่เท่ากับของหนึ่งนะครับ อาจจะเยอะกว่าหรือน้อยกว่าของหนึ่งนะครับ เมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดล้าง ตรงนี้นะครับ ไฟล์ที่เราล้างออกไปเนี่ย เป็นไฟล์ที่เราเคยใช้งานและเราก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับไฟล์เอกสารรูปภาพอะไรที่เราใช้สำคัญสำคัญนะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เราเคยใช้งานแล้วเราลบออกไปแล้ว แล้วมันตกค้างอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ดังนั้นเราควรจะต้องกำจัดหรือเอาออกไป เมื่อเขาล้างไฟล์แคชตัวนั้นออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ เป็นอีกหน้าหนึ่งที่เขาจะบอกให้เราทราบนะครับว่าไฟล์ชั่วคราวเขาติ๊กเครื่องหมายถูก หมายถึงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลบันทึกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเขาติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ แสดงว่าเขาทำการเคลียร์ไฟล์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนในตำแหน่งที่ไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ อย่างเช่นโฟลเดอร์เปล่าตัวนี้ครับนะครับ หรือว่าแสดงภาพขนาดเล็กตัวนี้ครับ ยังไม่ติ๊กเครื่องหมายถูก แสดงว่าเขาจะให้เราเข้ามาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งครับว่าไฟล์เหล่านี้เราควรจะเอาออกไหมนะครับ ดังนั้นเราก็ไปกดตำแหน่งที่มันไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ ในที่นี้ของหนึ่งคือโฟลเดอร์เปล่านะครับ กดเข้าไป เราเข้าไปดูเลยครับว่าโฟลเดอร์เปล่าในที่หมายถึงโฟลเดอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วเราลบตัวไฟล์ในนั้นออกไปแล้ว ดังนั้นมันก็จะเกิดเหมือนแฟ้มไว้เก็บเอกสารของเราครับ มีแต่แฟ้มแต่ไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในนั้นเลย เมื่อเราเช็คแล้วนะครับว่ามันไม่มีอะไรที่สำคัญของเราเลยนะครับ แล้วมันก็เป็นแฟ้มเปล่าจริงๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาข้างล่างครับ จะเป็นรูปแปรงแบบนี้ครับ แล้วก็เขียนว่า หกสิบ อยู่นะครับ ก็คือมีตัวแฟ้มเปล่าๆแบบนี้อยู่ หกสิบ ให้เรากดไปที่แปรงตัวนี้ครับ เขาจะล้างออกไปเลยนะครับ แล้วกดตกลง จะมีโฆษณานะครับ รอให้โฆษณาทำงานเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วจะมีกากบาทเกิดขึ้นมุมซ้ายนะครับ กดกากบาท จะเห็นว่าตอนนี้โฟลเดอร์ว่างเปล่าตัวนี้ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ มาดูตัวถัดมาครับ แสดงภาพขนาดเล็ก ตรงนี้ก็ยังไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ ให้เรากดเข้าไปเช็คก่อนครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองเข้าไปเช็คดูก่อนนะครับ ว่าภาพเหล่านี้เป็นภาพที่สำคัญกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ อย่างกรณีหนึ่งเนี่ย มันเป็นภาพที่หนึ่งไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ เราก็มากดด้านล่างครับ กดที่รูปแปรง เขาก็จะล้างนะครับ รอให้เขาเครื่องหมายถูกแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดตกลง เขาจะมีสรุปให้เราเห็นนะครับว่าทำความสะอาดล้ำลึกที่เก็บข้อมูลที่มีอยู่นะครับ สามร้อยยี่สิบสาม เค ไบต์ นะครับ คือเรามีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้เป็นเครื่องหมายถูกตรงแสดงภาพเล็กแล้วนะครับ เลื่อนขึ้นไปครับ ก็จะมี เอ พี เค เอ พี เค ในที่นี้หมายถึงไฟล์ที่เราเคยไปดาวน์โหลดแอปจากนอก Play Store มานะครับ แล้วเราทำการติดตั้งไปแล้ว แล้วไอ้ตัวไฟล์ตัวเนี้ยมันเป็นไฟล์ Setup หรือไฟล์ติดตั้งเนี่ย มันตกค้างอยู่ในตัวเครื่องเรา ดังนั้นมันมีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมก แต่ถ้าของท่านผู้ชมนะครับ อาจจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าของหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เคยไปดาวน์โหลดแอปนอก Play Store มานะครับ มันก็จะไม่มี แต่ถ้าเกิดใครเคยไปดาวน์โหลดแอปนอก Play Store มา ก็จะมีแบบของหนึ่งเนี่ยครับ แอปนอก Play Store ก็หมายถึงเราไปดาวน์โหลดมาจากใน Google ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ที่เขามีให้เราดาวน์โหลดแอปมานะครับ คือเป็นแอปที่นอกเหนือจากการดาวน์โหลดภายใน Play Store ของเรานั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับหนึ่งก็จะเคลียร์ออกเพื่อจะได้พื้นที่คืนกลับมาตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมกเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ เราก็มาดูครับว่าเราต้องการลบอันไหนหรือเก็บอันไหนไว้นะครับ ถ้าเราต้องการเก็บอันไหนไว้เราก็เอาเครื่องหมายถูกออกแบบนี้ครับ แต่ในที่นี้หนึ่งต้องการจะเอาออกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาด้านล่างครับ มากดที่รูปแปรง รอให้ขึ้นเครื่องหมายถูกก่อนนะครับ พอขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มากดตกลงด้านล่างครับ รอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นไปกดกากบาทมุมซ้ายบนครับ เลื่อนขึ้นไปครับ ยังมีตัวถัดมานะครับ เขาจะบอกว่าไม่ได้ติดตั้ง เอ พี เค ก็คือ เอ พี เค ตัวนี้หนึ่งดาวน์โหลดมา แต่ยังไม่ได้ติดตั้งเลย ในที่นี้นะครับ เราก็กดเข้าไปดูครับ ว่าเรายังอยากจะเก็บไว้ใช้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่อยากเก็บไว้ใช้แล้ว เราก็ลบออกไปได้เลย ด้วยวิธีการกดตัวนี้ครับ เพื่อให้มันติ๊กถูกทั้งหมด แบบนี้ ท่านผู้ชมต้องดูเองก่อนนะครับว่าไฟล์ที่ท่านผู้ชมจะไปลบยังใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช้งานก็เลือกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็มากดตัวแปลงเหมือนกันครับ กดตกลง ขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ กดตกลง ตัวต่อมาครับ ทำซ้ำรูปภาพแล้ว กดเข้าไปครับ ก็คือมันเป็นไฟล์ที่มันซ้ำกันอยู่ เราจะเลือกลบทั้งสองเลยก็ได้ หรือเราจะลบแค่อันเดียวนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะลบออกหมดเลย อันนี้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่เรามาเลือกลบทีหลังเนี่ย ท่านผู้ชมต้องพิจารณาด้วยตัวท่านผู้ชมเองนะครับ ว่าเป็นไฟล์ที่สำคัญต่อท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ถ้ามันสำคัญท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปลบมันนะครับ ในที่นี้หนึ่งต้องการจะเคลียร์ออกทั้งหมดนะครับ ก็คือดูแล้วเช็คแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญต่อเราเลยนะครับ แล้วกดลบอย่างนี้ แล้วกดเลือกแบบนี้นะครับ พอเลือกแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็มากดที่รูปแปรงครับ กดตกลง ขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วกดตกลง รอให้โฆษณาเสร็จก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะมีกากบาท กดกากบาท มาดูครับว่ามันมีตัวไหนอีกนะครับ มีตัวนี้ครับ ภาพหน้าจอนะครับ กดเข้าไป อันนี้คือภาพจากการที่เราไปแคปเก็บเอาไว้นะครับ เราก็เช็คครับว่าเราต้องการจะเอาออกไหมนะครับ ถ้าเราต้องการเอาออกนะครับ เราก็มาติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าไหนเราไม่ต้องการเอาออก เราก็ปล่อยว่างไว้นะครับ ในที่นี้หนึ่งต้องการเอาออกหมดเลย หนึ่งก็ไปติ๊กข้างบนครับ ให้เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็มากดที่รูปแปรงด้านล่างครับ กดตกลง ขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วกดตกลง เลื่อนขึ้นไปครับ การดาวน์โหลดของระบบ กดเข้าไปครับ ก็จะมีไฟล์ เอ็ม พี สาม อะไรที่หนึ่งดาวน์โหลดมาเนี่ยแหละครับ เป็นไฟล์เพลง เป็นภาพต่างๆนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ อ่า เราสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเลือกทั้งหมดก็กดข้างบนครับ เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเลือกลบนะครับ เรากดออกแบบนี้ นะครับ ในที่นี้นะครับ ไฟล์พวกนี้หนึ่งยังใช้งานอยู่ ดังนั้นหนึ่งก็จะไม่เอาออกนะครับ กดย้อนกลับไปครับ เลื่อนขึ้นไปครับ การดาวน์โหลดของแอป อันนี้ก็จะเป็นแอปต่างๆที่เราใช้งานเนี่ยเขาดาวน์โหลดมา ในที่นี้นะครับ แอปที่หนึ่งใช้นะครับ มันจะเป็นในเรื่องของธีมเขาดาวน์โหลด wallpaper มา เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องเราความจำมันเต็มนะครับ เราลบออกได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้หนึ่งจะเก็บไว้เพราะยังใช้งานอยู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากลบนะครับ ก็กดติ๊กเลือกได้เลยครับ จะลบอันไหนแล้วก็มากดที่แปรงนะครับ ในที่นี้หนึ่งเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เอาออกแบบนี้ หลังจากนั้นกดย้อนกลับไปครับ มาดูครับ นะครับ ก็จะมีอีกมากมายนะครับ เราสามารถเลือกลบได้นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือแบบนี้ครับ หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปัดแอปทิ้งไปทั้งหมดได้เลยนะครับ พอปัดแอปทิ้งไปเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้ว ถ้าเราใช้เสร็จนะครับ หนึ่งแนะนำให้กดลบแอปทิ้งออกไปได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองหน่วยความจำของเราด้วยนะครับ วิธีการนะครับ เราก็กดลบแอปทิ้งไปเลย แบบนี้กดตกลงนะครับ ตอนนี้แอปถูกลบออกไปแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็กดปุ่มปิดเครื่องแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ถ้าใครมีคำว่าเริ่มระบบใหม่ก็กดเริ่มระบบใหม่ครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถแก้ไขปัญหามือถือช้าอืดด้วยวิธีการเคลียร์ไฟล์แคชไฟล์ขยะออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์